ตั้งอาหารให้แมว แมวกินเหลือ แล้วแมวไม่กินต่อ ควรทำยังไงดี เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งกลับมาติดตามชมรายละเอียดกันครับ ฝากคุณผู้ชมกดติดตามทางช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดในเรื่องราวของเทปรายการต่างๆที่ออกอากาศทางช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมนะครับ แล้วก็ท่านที่เจอทาง TikTok ท่านที่เจอทางคลิปเรียวของ Facebook นะครับ ไปติดตามทางช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมได้เลยนะครับ จะมีเทปรายการต่างๆที่ออกอากาศไว้แล้วนะครับ ทางช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมนะครับ เมื่อคุณผู้ชมกดติดตามเสร็จเนี่ยคุณผู้ชมจะต้องกดกระดิ่งด้วยนะครับ เวลาเทปรายการออกอากาศใหม่ๆเนี่ยก็จะได้ไม่พลาดในเรื่องราวของเทปรายการต่างๆนะครับ คุณผู้ชมจะดูในทันทีหรือจะดูในภายหลังก็แล้วแต่ท่านเลยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเทปรายการไหนที่เป็นประโยชน์สำหรับท่านอื่น ท่านสามารถที่จะคัดลอกลิงก์แล้วนำมาโพสต์มาวางไว้ในสื่อโซเชียลต่างๆได้เลยนะครับนำมาแชร์ต่อได้เลยนะครับ รวมไปถึงเทปรายการต่างๆ คุณผู้ชมเลื่อนหาดูได้เลยครับ เลื่อนเลื่อนเลื่อนหาชมได้เลยนะครับ มีทั้งมีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างก็ปะปนกันไปนะครับ แล้วก็สำหรับท่านที่ต้องการจะซื้อในส่วนของตัวเราเตอร์ใส่ซิมหรือ Wi-Fi ใส่ซิมนะครับ ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกันได้เลยที่ร้านสลาวุธคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลนะครับสาขามะนังนี่ก็โทร ศูนย์ แปด สอง หก สี่ เก้า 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 หนึ่ง เจ็ด นะครับ แล้วก็ทาง Facebook Fanpage ค้นหาเลยครับ ร้านสลาวุธคอมพิวเตอร์สตูล และไปดูที่เป็นสาขามะนัง ศูนย์ เจ็ด สี่ นะครับ จะสะดวกและรวดเร็วที่สุดในการติดต่อสอบถามข้อมูลนะครับ แล้วก็ถ้าจะเป็นทาง ไอ ดี ไลน์ ก็ได้เช่นกันนะครับ ค้นหา ไอ ดี ไลน์ ที่ S A R A W U T C O M P U T E R นะครับ S A R A W U T C O M P U T E R นะครับ R W ก็คือตัว W นั่นแหละครับ W คือตัว W ไม่ใช่ตัว U สองตัวนะครับ W คือตัว W ครับ W W W นะครับ รุ่นก่อนๆเขาจะเรียกว่า W นะครับ ถัดมาก็เป็น W นะครับ แล้วก็ ตอนนี้ก็รู้สึกจะเป็น W อยู่นะครับ W และ W ก็ยังใช้กันอยู่นะครับ ไม่ใช่ตัว U สองตัวนะครับ ไม่ใช่ W คือคือตัว U สองตัวไม่ใช่นะครับ W U T นะครับ รุ่นก่อนๆรุ่นรุ่นแรกเริ่มมาเขาจะเรียกว่าตัว W นะครับ หรือตัว W ก็แล้วแต่แล้วแต่ว่าครูสอนภาษาอังกฤษแต่ละท่านเขาจะให้เราเรียกออกเสียงแบบไหนนะครับ ท่านที่ต้องการที่จะประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการสมัครเรียนสมัครงานของสถานที่ราชการนะครับ หรือจะเป็นในส่วนของการฝากข่าวประชาสัมพันธ์งานบุญงานวัดงานวางานมัสยิดนะครับที่เป็นงานบุญนะครับก็สามารถที่จะติดต่อมาที่ผมได้เลย ศูนย์ เก้า เก้า สาม หนึ่ง ห้า สี่ เก้า ศูนย์ ห้า นะครับเดี๋ยวจะมาประชาสัมพันธ์ให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ การติดต่อลงโฆษณานะครับ ติดต่อได้เลยครับ ติดต่อโฆษณาตรงๆ หรือจะเป็นการติดต่อโฆษณาแบบแฝงก็ได้เหมือนกันนะครับ ศูนย์ เก้า เก้า สาม หนึ่ง ห้า สี่ เก้า ศูนย์ ห้า นะครับ แล้วก็สำหรับท่านผู้ชมที่ ต้องการจะร่วมงานมัสยิดที่บ้านท่าแพเหนือนะครับ วันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะครับ ไปร่วมงานที่มัสยิดของท่าแพเหนือกันได้เลยนะครับ ที่อำเภอท่าแพจังหวัดสตูลนะครับ มัสยิดท่าแพเหนือคุณผู้ชมตั้งแผนที่ก็ไปก็ได้นะครับ หรือไปในพื้นที่ของอำเภอท่าแพจังหวัดสตูล แล้วก็ถามประชาชนก็ได้นะครับ ว่าท่าแพมัสยิดของท่าแพเหนือนั้นอยู่ตรงไหนนะครับ ซึ่งเขาจะ จัดงานที่มัสยิดเนี่ยวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะครับ คุณผู้ชมสามารถที่จะไปร่วมงานที่มัสยิดท่าแพเหนือได้เลยนะครับ ที่อำเภอ อำเภอท่าแพจังหวัดสตูลนะครับ สำหรับในประเด็นของเรานะครับที่ได้เกริ่นเกริ่นเทปรายการไปว่า เมื่อเราตั้งอาหารให้แมว แมวกินแล้วแมวกินเหลือนะครับ เมื่อแมวกินเหลือเสร็จปุ๊บแมวไม่กินต่อแล้วครับ เราจะต้องทำยังไงนะครับ หลายๆท่านเอาไปเททิ้ง ไม่ต้องเททิ้งครับ ไม่ต้องเททิ้งนะครับ ถ้าแมวกินเหลือแล้วแมวไม่กินต่อ ไม่ต้องเททิ้งเด็ดขาดเลยครับ ท่านเอาส่วนที่เหลือนั้นแหละครับ มาใส่ไว้ในที่เดิมครับ ในที่เดิมก็คือใส่ไว้ในถุงเหมือนเดิม ใส่ในที่เก็บเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เขย่าสองสามทีครับ ก๊อกก๊อกก๊อก แล้วก็เอามาวางให้แมวกินใหม่ครับ แมวก็กินเหมือนเดิมครับ นะครับ หลายๆท่านบอกว่า อีใช่ใช่หรือ ใช่หรือเปล่านะครับ คุณผู้ชมลองดูนะครับ ถ้าคุณผู้ชมต้องการจะทดสอบว่าอาหารที่แมวกินเหลือแล้วแมวไม่กินต่อเนี่ย เราเอาถุงพลาสติกก็ได้ครับ เอาถุงพลาสติกเปล่าๆเลยครับ ไม่ต้องใส่อะไรนะครับ และเอาอาหารแมวที่เหลือเทใส่ในถุงพลาสติกนั้นแหละครับ แล้วก็เขย่าสองสามที และเอามาเทตั้งให้แมวกินอีกครั้งหนึ่งครับ แมวกินเลยครับทีนี้ครับ นะครับ แมวกินนะครับ หลายๆท่านเจอปัญหานี้เลยครับ ตั้งหาให้แมวนะครับ ตั้งไว้เยอะ แล้วแมวกินนิดนึง แล้วมันเหลือ พอเหลือปุ๊บแมวไม่กินต่อแล้วครับ นะครับ แมวไม่กินต่อ พอแมวไม่กินต่อทำยังไงครับ หลายๆท่านเอาไปทิ้ง เอาไปให้ไก่ นะครับ ไก่ก็กินนะครับ หมาก็กินนะครับ อาหารแมวเนี่ยนะครับ ไก่กินหมากินนะครับ อ่า ท่านไม่ต้องเททิ้งนะครับ ท่านเอา อาหารแมวที่เหลือเนี่ยนะครับ ใส่ในถุงก็ได้ครับ เอาถุงเปล่าๆเลย ถุงก๊อบแก๊บนี่แหละครับ ถุงเปล่าๆ แล้วใส่เข้าไปปุ๊บแล้วเขย่าสองสามที แล้วเทตั้งกลับไปที่เดิมครับ แมวกินเลยครับทีนี้ครับ นะครับ ถ้าสมมุติเทตั้งไว้แล้ว แมวยังไม่กินอีกครับ แมวมองหน้าเราเฉยเลยครับ ท่านต้องพูดศัพท์ของภาษาแมวครับ ท่านต้องพูดว่า อื้อ ท่านต้องพูดว่าอื้อ แล้วแมวกินทันทีครับ นะครับถ้าเป็นแมวที่เราเลี้ยงนะครับ แล้วท่านวางอาหารให้แมวเทอาหารตั้งให้แมวปุ๊บแล้วแมวไม่กินแมวมองหน้าเราซื่อๆนี่แหละครับมองหน้าเราเฉยๆนี่แหละครับ แมวไม่กล้ากินนะครับเราต้องพูดภาษาแมวนะครับใช้คำสั่งภาษาแมวว่าอื้อ แล้วแมวกินทันทีเลยครับ ลองดูนะครับท่านที่เลี้ยงแมวอยู่ครับ นะครับแล้วเวลาเรียกแมวให้มากินอาหารท่านท่านเทอาหารใส่ปุ๊บแล้วเรียกแมวให้มากินนะครับท่านอย่าเรียกเหมียวเหมียวมันไม่ค่อยมาครับถ้าเรียกเหมียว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 หรือเรียกชื่อแมวมันไม่ค่อยมาครับ ท่านต้องท่านต้องเรียกแมวว่าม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 า มามามาครับบอกบอกแมวว่าเรียกแมวว่ามามามาครับเดี๋ยวแมวก็มาครับ มาตามเสียงท่านเลยครับ นะครับ จริงๆครับท่านลองดูนะครับท่านลองดูนะครับเคล็ดลับของเราในวันนี้ก็คือว่าอาหารแมวที่ตั้งให้แมวเนี่ยนะครับแล้วแมวกินนิดนึงแล้วมันเหลือนะครับแล้วแมวไม่กินต่อแล้วครับ ประเด็นของเราก็คือจะต้องเอามาเทใส่ถุงแล้วเขย่าสองสามทีแล้ววางกลับไว้ที่เดิมครับเทตั้งไว้ที่เดิมครับแมวกินแน่นอนครับ นะครับสำหรับเทปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามรับชมทาง ทีวีเคเบิลทีวีอยู่นะตอนนี้นะครับขอบคุณมากๆนะครับและเจอกันใหม่ในครั้งหน้าครับสำหรับครั้งนี้สวัสดีครับ